นี่นะครับตอนนี้ผมก็รอ รถไฟนะครับรถไฟชั้น5มาชมวิวชมบรรยากาศพัทยานะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศของ อะไรพัทยาปาร์คนะครับนี่นะครับผมมาอยู่ขบวนสุดท้ายนะครับชมวิว พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ตอนนี้เราจะมาสไลโย นี่เราอยู่ขบวนสุดท้ายรถไฟรอแล้ว รถรอแล้ว ก็สั่นๆเลยเนาะ
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้รถที่คืออะไรนะ อันนี้ภาพเหมือนในที่รัสเซียไหม สวย
สวยไหม
สวย บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยรถที่เราเล่นนี่ถึงแล้ว นี่เขาเรียกว่าโคเรียมาแล้ว ไทยโคเรีย วิวสวยมาก
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โมโนเรลนะครับ เป็นรถไฟนะครับ รถไฟลอยฟ้ารถไฟฟ้าแห่งพัทยาปาร์คนะครับตอนนี้เราอยู่กันริมทะเลเลยเห็นไหมดูโอ้โห สวยไหมครับ ฝั่งนู้นคืออะไร เดี๋ยวเราให้ดูฝั่งนู้น นี่ ฝั่งนี้เป็นสวนน้ำ แล้วก็หอคอย สวยไหม
สวย สวยมากตอนนี้
เป็นไงบ้างครับ
มันก็ร้อน แต่อากาศดี อากาศเย็นดี
นี่
แต่ก็มีอากาศหน้าร้อนแหละเมืองไทยก็หน้าร้อน
หัดว่ายน้ำโรงแรม
เมืองไทยเป็นเมืองที่หน้าร้อน เนี่ย